เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ชีวิตจะแข็งแรงมั่นคง เชื่อว่าบันไดส่งเสริมได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปสอบถามอาจารย์คฑากันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีโอครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ บันไดเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าหมายถึงแข็งแรงมั่นคงและเป็นมังกรของบ้าน เพราะฉะนั้นบันไดที่ดีที่สุดเลยก็คือต้องสว่าง ต้องแข็งแรงที่สำคัญอย่าไปอยู่กลางบ้าน หรือมองจากหน้าบ้านให้เห็นบันได บันไดต้องสว่าง เพราะชี่ที่ดีเนี่ยดึงดูดพลังที่ดีเข้าไป อีกหนึ่งเรื่องก็คือห้ามวางของเกะกะตรงบันได เพราะมันจะกั้นกระแสชี่เขาเรียกว่าลมหายใจของมังกร มันจะไม่ดี แต่จริงๆแล้วการวางของเกะกะบันไดก็อันตรายเหมือนกัน
ค่ะ
อาจจะเดินไปชนไปสะดุดไปเตะก็ได้ อีกหนึ่งเลย ลูกนอนของบันไดจะต้องเต็มฝ่าเท้าของคนที่เป็นเจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้าน แล้วก็ต้องใช้วัสดุที่แข็งแรงสำหรับที่ต้องเหยียบให้เต็มฝ่าเท้าเนี่ยนอกจากเรื่องของฮวงจุ้ยแล้ว
ค่ะ
ก็ดีด้วยตรงที่ว่าจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ เพราะบางทีเนี่ยก้าวพลาดไปหรืออะไรไปล้มลงไปได้ แล้วก็ควรจะมีลูกตั้งด้วย บางคนเนี่ยบันไดบ้านเนี่ยจะโล่งๆ ถ้าเราจะสังเกตเห็นเนี่ยเป็นแบบคล้ายๆบ้านเรือนไทย ชานบ้านอันนั้นไม่เป็นไร แต่บันไดที่จะขึ้นข้างบนเนี่ยไม่ควรโล่ง เวลาลมพัดผ่านมาลมก็จะผ่านด้านล่างทำให้ข้างบนไม่เย็น แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกตั้งบันไดพอลมพัดผ่านลมก็จะขึ้นข้างบนได้ เพราะว่าตัวของบันไดกั้นไว้
อืม
ลมกั้นคือพัดขึ้นข้างบน
อ๋อก็จะพัดขึ้นไป และอย่างรูปแบบของบันไดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์สามารถที่จะเป็นบันไดวนบันไดเวียนหรืออะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยนะฮะ จะเป็นบันไดวนก็ได้นะครับ จะเป็นบันไดที่ปกติก็ได้ เพียงแต่สำคัญที่สุดอย่าไปอยู่กลางบ้าน
แล้วถ้าเกิดว่าบางคนสร้างบ้านไปแล้วบันไดอยู่กลางบ้านไปแล้วมีวิธีการแก้ยังไงคะ
วิธีการแก้ง่ายๆเลยในเรื่องของการจัดวางของนะครับ เช่นฉากหรือว่าจัดวางต้นไม้รวมไปถึงการกั้นด้วยม่านนะครับ เพื่อให้บันไดดูสว่างขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของประตู ถ้าแก้ไม่ได้เราใช้วิธีการกั้นฉากหลบไม่ให้เดินตรงจากประตูเนี่ยถึงบันไดโดยตรง เพราะฉะนั้นสรุปเลยบันได1ต้องเหยียบได้เต็ม 2ควรมีลูกตั้งบันได 3บันไดต้องสว่าง อย่าวางของเกะกะตรงบันได อันนี้ก็จะช่วยส่งพลังที่ดีให้กับคนในบ้านเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรง
ชีวิตจะมั่นคงแข็งแรงเสริมได้ด้วยบันไดและที่สำคัญไม่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์คฑาค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาของเรื่องบ้านน่าอยู่แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เติมฝันคนวัยทำงานที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ด้วยก้าวแรกอย่างมั่นใจ กับสินเชื่อ Dream Homes by GHB สามารถวางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้าได้ 5 ปี ผ่อนต่ำ เริ่มต้นเพียงล้านละ 2,800 บาทต่อเดือน ให้กู้เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุด ปลูกสร้างอาคาร หรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารสำหรับลูกค้าสวัสดิการ อัตราดอกเบี้ยพิเศษคงที่ 3 ปีแรก 3.25% ต่อปี ปีที่ 4-5 ดอกเบี้ยคงที่ 4.15% ต่อปี ปีที่ 6 เป็นต้นไป เท่ากับ MRR ลบ 1% ต่อปี สำหรับลูกค้ารายย่อย อัตราดอกเบี้ยพิเศษคงที่ 3 ปีแรก 3.35% ต่อปี ปีที่ 4-5 ดอกเบี้ยคงที่ 4.25% ต่อปี ผ่อนสบายสูงสุด 40 ปี พร้อมยกเว้นค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ ผู้ที่สนใจสามารถยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2564 และทำนิติกรรมภายในวันที่ 31 มกราคม 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center ธนาคารอาคารสงเคราะห์โทร 02 645 9000 เว็บไซต์ธนาคาร หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และสามารถเพิ่มเพื่อน GHB Buddy บนแอปพลิเคชัน LINE เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารของธนาคาร ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน